การนอนกางเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติคือความสุขของใครหลายคน แต่ในความมืดของป่าลึกนั้น อาจมีสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติซ่อนอยู่ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณบอยครับคุณผู้ฟัง บอยเล่าให้ผมฟังว่าเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเข้าป่าลึก ครั้งนั้นเขากับกลุ่มเพื่อนตัดสินใจไปตั้งแคมป์ในหุบเขาห่างไกล เส้นทางคดเคี้ยวและลาดชันทำให้พวกเขาไปถึงจุดหมายเกือบค่ำ พื้นที่กางเต็นท์เป็นลานหินกว้าง ริมลำธารน้ำใสไหลเย็น บรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหวและเสียงน้ำไหลชัดเจน หลังจากก่อกองไฟและกินอาหารค่ำกันเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายเข้านอน บอยเลือกกางเต็นท์แยกออกมาห่างจากกลุ่มเพื่อนพอสมควร เพื่อต้องการความสงบและอยากซึมซับบรรยากาศให้เต็มที่ ดึกสงัดคืนนั้น อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหมอกจางๆ บอยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกปวดเบาอย่างรุนแรง เขาเปิดซิปเต็นท์ออกมา ทำธุระที่พุ่มไม้ใกล้ๆ ท่ามกลางความมืด แสงจันทร์สลัวส่องผ่านยอดไม้ ลงมาให้เห็นเงาตะคุ่มรอบตัว ขณะที่กำลังจะกลับเข้าเต็นท์ สายตาของบอยเหลือบไปเห็นบางอย่าง ที่บนต้นไม้ใหญ่เหนือเต็นท์ของเพื่อน มีเงาดำขนาดใหญ่เกาะอยู่ รูปร่างของมันคล้ายคน แต่แขนขายาวผิดปกติ พันรอบกิ่งไม้ไว้ บอยขยี้ตาเพ่งมองอีกครั้ง ด้วยความไม่แน่ใจว่าเป็นลิงหรือค่าง แต่สิ่งที่เห็นชัดขึ้น คือศีรษะที่ห้อยหัวลงมา จ้องมองลงไปข้างล่าง ผมยาวรุงรังปิดบังใบหน้า แต่ดวงตาสะท้อนแสงจันทร์เป็นสีแดง บอยรีบมุดกลับเข้าเต็นท์ด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นโครมคราม เขารูดซิปปิดเต็นท์อย่างแน่นหนา และนอนคลุมโปงตัวสั่นเทา พยายามข่มตานอน และคิดเข้าข้างตัวเองว่าตาฝาดไปเพราะง่วง เวลาผ่านไปสักพัก เสียงรอบข้างเงียบสงัดจนผิดปกติอีกครั้ง ไม่มีเสียงแมลงหรือเสียงนกกลางคืนร้องเลยแม้แต่นิดเดียว ทันใดนั้น บอยก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินเหยียบใบไม้แห้ง เสียง กรอบ แกรบ ดังเข้ามาใกล้เต็นท์ของเขาอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้านั้นไม่ได้มีแค่สองขา แต่เหมือนมีสี่ขา เดินวนรอบเต็นท์ บอยนอนนิ่งกลั้นหายใจ ฟังเสียงนั้นด้วยความระทึกขวัญสุดขีด เงาดำขนาดใหญ่ ทาบทับลงบนผ้าใบเต็นท์บดบังแสงจันทร์ภายนอก ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่หน้าประตูเต็นท์ห่างจากบอยเพียงผ้าใบกั้น เสียงหายใจฝืดฟาดเหมือนสัตว์ใหญ่ดังหลอดเข้ามาให้ได้ยิน กลิ่นสาบสางรุนแรงเหมือนซากสัตว์เน่าโชยเข้ามาเตะจมูก บอยมองเห็นเงาของมือที่มีเล็บยาวแหลมคมทาบลงบนเต็นท์ มือนั้นค่อยๆกรีดไล่ลงมาตามเนื้อผ้าช้าๆ เกิดเสียงเสียดสี เล็บที่แหลมคมขูดผ้าใบจนเป็นรอยยาว แต่ยังไม่ขาดทะลุเข้ามา บอยภาวนาขอเจ้าป่าเจ้าเขาให้คุ้มครอง อย่าให้มันเข้ามาได้ จู่ๆเงาร่างนั้นก็ทรุดตัวลงหมอบคลานแนบไปกับผืนดินรอบเต็นท์ มันเริ่มเอาศีรษะดันเข้ามาที่ชายเต็นท์เหมือนพยายามจะมุด บอยหดขาหนีสุดชีวิต เมื่อเห็นผ้าใบเต็นท์นูนเข้ามาเป็นรูปหัว ใบหน้านั้นกดแนบกับผ้าใบจนเห็นเป็นโครงหน้าคนชัดเจน จมูกที่บี้แบนและปากที่อ้ากว้าง ดันผ้าใบเข้ามาจนเกือบถึงเท้า บอยเห็นรอยเปียกชื้น ซึมผ่านผ้าใบเข้ามาตรงตำแหน่งปากนั้น น้ำลายเหนียวหนืดไหลหยดลงบนพื้นเต็นท์ส่งกลิ่นเหม็นคาว มันส่งเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ เหมือนไม่พอใจที่เข้ามาได้ ทันใดนั้นซิปเต็นท์ที่บอยมั่นใจว่ารูดปิดสนิทแล้วก็เริ่มขยับ ตัวรูดซิปค่อยๆเลื่อนลงมาเองอย่างช้าๆ ทีละนิด ทีละนิด บอยจ้องมองซิปที่เปิดออกด้วยความสิ้นหวัง ร่างกายขยับไม่ได้ ช่องว่างที่เปิดออกเผยให้เห็นความมืดมิดและหมอกหนาด้านนอก มือสีดำคล้ำ เหี่ยวย่น ยื่นเข้ามาจับขอบประตูเต็นท์แล้วกระชาก ประตูเต็นท์เปิดอ้าออกกว้าง เผยให้เห็นเจ้าของเงาที่น่ากลัว ร่างนั้นเป็นหญิงชรา ผมขาวโพลน ยาวจรดพื้นดิน นั่งยองๆอยู่ ร่างกายผอมแห้งจนเห็นซี่โครงปูดโปน ผิวหนังมีแผลผุพอง นุ่งผ้าถุงเก่าขาดวิ่น เปื้อนโคลนตม และคราบเลือดแห้งกรัง ใบหน้าของแกตอบตอบลึก ดวงตากลวงโบมืดมิด ไร้ลูกตา ปากที่ไม่มีริมฝีปาก เผยให้เห็นฟันซี่เล็กแหลมคมเต็มปาก ยายแก่ผีป่าแซะยิ้มกว้าง จนแก้มฉีกถึงใบหู น้ำลายยืด แกค่อยๆ คลานสี่ขาเข้ามาในเต็นท์พื้นที่แคบๆอย่างรวดเร็ว บอยพยายามจะร้องตะโกน แต่เสียงหายไปในลำคอเหมือนโดนบีบ ร่างเน่าเฟนั้นคลานขึ้นมาคร่อมทับบนตัวของบอยจนขยับไม่ได้ น้ำหนักตัวมหาศาลกดทับหน้าอก จนกระดูกซี่โครงแทบหัก ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านจากร่างนั้นเข้าสู่ตัวบอยจนสั่นสะท้าน เส้นผมหยาบกระด้างของแกลงมาปัดป่ายใบหน้าบอย กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงในระยะประชิดทำให้บอยแทบจะหมดสติ ผีชราก้มหน้าลงมาใกล้จนจมูกชนกัน แกสูดดมกลิ่นตัวบอย ลิ้นสีดำยาวสักๆเลียไหลไปทั่วใบหน้าและลำคอของเขา บอยน้ำตาไหลพรากด้วยความกลัวและความขยะแขยงถึงขีดสุด มือที่เหี่ยวย่นเลื่อนมาบีบที่ลำคอของบอย เล็บจิกลงไปในเนื้อ เลือดสดๆไหลซึมออกมาตามรอยเล็บ ความเจ็บปวดแล่นพล่าน แกเอียงคอไปมา มองบอยด้วยเบ้าตาที่ว่างเปล่าอย่างพิจารณา ก่อนจะอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนขากรรไกรค้างกว้างผิดมนุษย์ ในลำคอลึกๆของแกมีเสียงร้องโหยหวนของคนจำนวนมากดังออกมา บอยเห็นวิญญาณดวงเล็กๆ บิดเบี้ยวอัดแน่นอยู่ในปากนั้น แกค่อยๆก้มลงมา เหมือนจะกลืนกินหัวของบอยเข้าไปทั้งหัว บอยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย หลับตาแน่น แล้วสวดแผ่เมตตา ทันใดนั้น แสงไฟสว่างจ้าก็สาดเข้ามาในเต็นท์พร้อมเสียงตะโกน เพื่อนของบอยสองคนวิ่งเข้ามาส่องไฟฉายและเขย่าตัวเรียกบอย ร่างของผีชรากรีดร้องเสียงแหลมสูง แล้วกระโดดหายไปในความมืด บอยลืมตาตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองนอนหายใจหอบถี่เหงื่อท่วม เพื่อนๆถามว่าเป็นอะไร ได้ยินเสียงบอยร้องอู้อี้เหมือนคนขาดใจ บอยจับที่ลำคอตัวเอง พบว่ามีรอยแดงช้ำเป็นรูปนิ้วมือห้านิ้ว และที่แก้มมีคราบเมือกเหนียวๆส่งกลิ่นเหม็นคาวติดอยู่ ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เห็น และรีบพากันย้ายไปรวมกลุ่มกัน คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนหลับอีกเลย ต่างนั่งล้อมกองไฟจนเช้า ระหว่างที่นั่งเฝ้ายาม ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งรอบแคมป์ เสียงฝีเท้าเดินย่ำใบไม้แห้ง วนเวียนอยู่รอบรัศมีแสงไฟตลอดเวลา บางครั้งมีก้อนหินปาเข้ามาในวงล้อม แต่พอมองหากลับไม่พบใคร พอรุ่งสาง แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง ทุกคนรีบเก็บของเตรียมกลับ บอยเดินไปสำรวจรอบเต็นท์ของตัวเองที่เพิ่งเก็บกู้ขึ้นมา เขาพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่มีนิ้วเท้ายาวผิดปกติ ย่ำโคลนรอบเต็นท์ และที่หลังคาเต็นท์ด้านนอกมีรอยเล็บข่วนเป็นทางยาวลึก เหมือนมีใครพยายามจะฉีกเต็นท์ให้ขาดเพื่อเข้ามาข้างใน ขากลับขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ลงจากเขา บอยมองกระจกหลัง เขาเห็นยายแก่คนเดิม นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้สูงริมทาง แกโบกมือลาบอยช้าๆ ด้วยใบหน้าที่ยังคงยิ้มแสยะหน้าสยดสยอง บอยเร่งเครื่องหนีสุดชีวิต ไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย เมื่อกลับถึงบ้าน บอยมีอาการจับไข้ หัวโกรน ต้องนอนซมหลายวัน รอยช้ำที่คอกลายเป็นแผลเป็นจางๆ ที่ตอกย้ำความทรงจำ เขาไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ได้ความว่าป่าแห่งนั้นเจ้าที่แรง เคยมีหินชราหลงป่าเข้าไปหาของป่า แล้วหาทางออกไม่ได้ แกหิวโหยจนต้องกินซากสัตว์ดิบๆ และตายอย่างทรมาน วิญญาณของแกจึงกลายเป็นผีป่าที่หิวโหย และคอยดักจับคน ใครที่ไปนอนทับที่หรือลบหลู่มักจะเจอดี โดนแกมาขอนอนด้วย บอยโชคดีที่เพื่อนเข้ามาช่วยทัน ก่อนที่จิตจะหลุดไปกับแก ตั้งแต่นั้นมาบอยเลิกเข้าป่าลึกในเวลากลางคืนโดยเด็ดขาด ทุกครั้งที่ต้องนอนค้างอ้างแรม เขาจะระวังตัวเป็นพิเศษ ภาพใบหน้าที่แนบกับผ้าใบเต็นท์ยังคงตามหลอกหลอนในฝัน ความรู้สึกอึดอัดของการโดนผีอำกลางป่านั้นทรมานเกินบรรยาย เหมือนเราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และอยู่ใต้กฎของมัน บอยยังจำสัมผัสของลิ้นสากๆที่เลียหน้าได้ไม่ลืมเลือน มันเป็นความรู้สึกสกปรกและน่าขยะแขยงที่ล้างไม่ออก บางคืนที่ฝนตก บอยจะได้ยินเสียงเดินรอบบ้านเหมือนในป่า เสียงกรอบ แกรบของใบไม้แห้ง ทั้งที่พื้นบ้านเป็นปูน เขาต้องรีบเปิดไฟทั่วบ้าน และเปิดบทสวดมนต์เพื่อความอุ่นใจ ผีป่าพวกนี้เมื่อได้สัมผัสตัวใครแล้ว มักจะจำกลิ่นสาบคนนั้น และอาจจะติดตามกลับมาถึงบ้าน เพื่อรอโอกาสเอาไปอยู่ด้วย เพื่อนในกลุ่มที่ไปด้วยกันคืนนั้น ก็เจอเรื่องแปลกๆ เช่นกัน บางคนฝันเห็นยายแก่มายืนมองที่หน้าต่างห้องนอนชั้นสอง บางคนได้กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนซากสัตว์ลอยมาตามลมในบ้าน ทำให้ทุกคนต้องพากันไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ที่วัด พระท่านบอกว่า เคราะห์ยังไม่หมด ให้หมั่นถือศีลภาวนา เพราะวิญญาณที่ตายโหงในป่านั้น มีความยึดติดและดุร้ายมาก การที่เราเข้าไปในพื้นที่ของเขา เหมือนการนำเนื้อไปล่อเสือ หากจิตไม่แข็งพอ อาจถูกครอบงำ หรือทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย บอยฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสายแคมปิ้งทุกคน การเลือกจุดกางเต็นท์มีความสำคัญพอๆกับอุปกรณ์ที่เตรียมไป ควรหลีกเลี่ยงทางสามแพร่ง หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปทรงแปลกๆ และที่สำคัญคือการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนพักอาศัย อย่าทำอะไรที่เป็นการลบหลู่หรือส่งเสียงดังรบกวนป่า เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าในความเงียบนั้นมีใครฟังอยู่บ้าง ผ้าใบเต็นท์บางๆ ไม่อาจปกป้องเราจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ มันทำได้เพียงแค่บดบังสายตาเราไม่ให้เห็นความน่ากลัวภายนอก แต่สำหรับพวกเขาที่อยู่ด้านนอกนั้น เขามองเห็นเราชัดเจน เห็นความหวาดกลัว เห็นลมหายใจ และเห็นชีวิตที่เต้นตุบๆ รอคอยจังหวะที่เราเผลอไผลเพื่อที่จะแทรกซึมเข้ามา คืนนี้หากใครกำลังนอนกางเต็นท์อยู่ในป่า ลองฟังเสียงดูครับ เสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบเต็นท์คุณ อาจไม่ใช่เสียงสัตว์กินพืช ลองสังเกตเงาที่ทาบบนผ้าใบเต็นท์ดู ว่ามีรูปร่างผิดปกติไหม และถ้าซิปเต็นท์เริ่มขยับเอง ขอให้ตั้งสติให้มั่นที่สุด อย่าส่งเสียงร้องหรือแสดงอาการตกใจจนเสียขวัญ ให้ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ เพราะนั่นอาจเป็นที่พึ่งเดียวของคุณในวินาทีความเป็นความตาย บอยยังคงเก็บเสื้อเดินป่าตัวนั้นที่มีรอยเปื้อนโคลนไว้ รอยโคลนที่ซักไม่ออกนั้นมีลักษณะเหมือนรอยฝ่ามือคน เป็นเครื่องเตือนใจว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเฉียดนรกมาแล้ว ความสนุกชั่วคราวอาจแลกมาด้วยความสยองขวัญชั่วชีวิต ป่าไม้มีความลับและกฎเกณฑ์ที่เราต้องเคารพอย่างเคร่งครัด อย่าคิดว่าเราเป็นมนุษย์แล้วจะเหนือกว่าธรรมชาติหรือวิญญาณ ในถิ่นของพวกเรา เราเป็นเพียงผู้บุกรุกตัวเล็กๆเท่านั้น และผู้ล่าในความมืดนั้นเชี่ยวชาญการล่าเหยื่ออย่างเราดี กลิ่นสาบสางที่บอยได้กลิ่นยังคงติดจมูกเขามาจนทุกวันนี้ เวลาได้กลิ่นอะไรเหม็นเน่า เขาจะผวาแล้วมองหาต้นตอทันที อาการหวาดระแวงกลายเป็นโรคประจำตัวที่รักษาไม่หาย นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับก้าวล่วงเข้าไปในแดนต้องห้าม ถ้าวันนั้นเพื่อนไม่เข้ามาช่วย ป่านนี้บอยคงเป็นแค่ชื่อ ชื่อคนหายสาบสูญที่ไม่มีใครพบศพอีกรายในป่าดงดิบ หรืออาจกลายเป็นบริวารของยายแก่เฝ้าป่าผืนนั้นตลอดไป สภาพศพของคนที่ตายในป่ามักจะไม่สวยงามและน่าเวทนา ถูกกัดกินทั้งจากสัตว์ป่าและแมลงจนจำเขาเดิมไม่ได้ หรือถูกความชื้นกัดกร่อนจนเปื่อยยุ่ยไปกับดินโคลน วิญญาณที่ต้องทนทุกข์ทรมานเหล่านั้น รอคอยตัวตายตัวแทน เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่พันธนาการไว้ในป่า และพวกเขามักจะเลือกเหยื่อที่ดูอ่อนแอหรือจิตตกที่สุด การเข้าป่าคนเดียวหรือแยกตัวออกจากกลุ่มจึงเป็นเรื่องเสี่ยง เพราะเมื่อไหร่คุณอยู่คนเดียว คุณจะกลายเป็นเป้าหมายทันที ความโดดเดี่ยวจะทำให้ความกลัวกัดกินใจจนสติแตกกระเจิง และเมื่อนั้น ประตูกั้นระหว่างสองโลกก็จะเปิดออกต้อนรับ สิ่งที่บอยเจอ มันคือของจริงที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆ รอยเล็บ รอยช้ำ และกลิ่น เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่าโลกที่เรามองไม่เห็นนั้น ซ้อนทับอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่รอเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อปรากฏตัว ประสบการณ์เฉียดตายครั้งนี้ เปลี่ยนมุมมองชีวิตบอยไปสิ้นเชิง จากคนที่ชอบความท้าทาย กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตระมัดระวัง เพราะเขารู้ซึ้งแล้วว่า ความตายนั้นอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก และความน่ากลัวที่แท้จริง ไม่ใช่ความตาย แต่เป็นก่อนตาย ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายร้าย โดยไร้ทางสู้ ความรู้สึกสิ้นหวัง ที่ร้องตะโกนไม่ได้ และขยับตัวไม่หลุด มันคือขุมนรกบนดิน ที่บอยไม่มีวันลืมเลือนไปชั่วชีวิต หวังว่าเรื่องของบอยจะช่วยเตือนสติใครหลายคนได้บ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจแบกเปเข้าป่า เพื่อหาประสบการณ์แปลกใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ คือสิ่งสำคัญที่สุด และอย่าลืมพกเครื่องรางของขลังติดตัวไว้อุ่นใจกว่าครับ เพราะในป่านั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ให้โทรขอความช่วยเหลือ มีเพียงเสียงลมพัด และสายตาที่จ้องมองจากความมืดมิด คุณอาจจะเป็นผู้ถูกเลือกคนต่อไป ที่จะได้เจอเจ้าของป่า ผู้หญิงแก่ผมยาว ที่จะคลานมาหาคุณถึงหน้าประตูเต็นท์พร้อมรอยยิ้มสยอง และคำชวนไปอยู่ด้วยกันตลอดกาลคืนนี้ก่อนนอน ลองตรวจดูหน้าต่างประตูบ้านให้เรียบร้อย อย่าให้มีช่องว่าง ให้ใคร หรืออะไรมองลอดเข้ามาได้ และถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ อย่าทักอย่าขานรับเด็ดขาด ให้คิดเสียว่าเป็นเสียงลมเสียงฝน แล้วรีบนอนหลับให้ไว อย่าให้ความอยากรู้อยากเห็นนำพาหายนะมาสู่ตัวคุณ เพราะบางครั้งสิ่งที่อยู่ข้างนอกก็อยากเข้ามาข้างใน เพื่อมานอนเคียงข้างคุณ และหายใจรดต้นคอคุณทั้งคืน จนกว่าคุณจะตื่นมาพบกับใบหน้าที่ไม่ใช่คน ในตอนเช้า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะไม่กลัวการเข้าป่า อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ